สวัสดีครับ พบกับผมไทเมอร์กับช่อง TIME กระแส สวัสดีชาวด้อมเข้มมุก แล้วก็ด้อมยูโรยศวรรธน์ด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับจะขอนำเสนออ่าสองแฮชแท็กนะครับแฮชแท็กเข้มมุกนะครับ แล้วก็แฮชแท็ก Aurame X ยูโรยศวรรธน์นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามช่อง TIME กระแสไว้นะครับ พร้อมกดปุ่มกระดิ่งไว้นะครับ เพราะว่ามีคลิปเข้มมุกนะครับ ให้ได้รับชมในทุกๆเช้านะครับ และก็ถ้าสะดวกช่องทางอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ไอ จี Twitter อ่าหรือ TikTok นะครับ ก็สามารถเข้าไปกด อ่า Subscribe ที่ช่องทางที่คุณสะดวกได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้มาสู่ Hashtag อ่าเข้มมุกกันก่อนดีกว่านะครับ Hashtag เข้มมุกวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ วันนี้เราจะไปส่อง Twitter กันอีกเช่นเคย <laughs> คุณซิมรัตนาวารีนะครับ บอกว่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าอีเข้มมาจีบตะมุกยังไง คิดถึงโมเมนต์นี้นะว่ามะเครดิตสตอรี่พี่ตั้มอ่าแฮชแท็กเข้มมุกนะครับ แล้วก็แฮชแท็กจีบยังไงให้คนเชียร์ทั้งประเทศ X เข้มมุกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปดูนะครับ
เรามาดิ ต้องเขาแฮชแท็กเรามาดิ
น่ารักดีอ่ะ วันนี้แฮชแท็กอะไรจีบยังไงให้คนเชียร์ทั้งประเทศ X เข้มมุก
แล้วจีบยังไงอ่ะ ต้องเขาแฮชแท็กเรามาดิ
น่ารักดีอ่ะ วันนี้แฮชแท็กอะไรจีบยังไงให้คนเชียร์ทั้งประเทศ X เข้มมุก
แล้วจีบยังไงอ่ะ
อ่าสำหรับ แฮชแท็ก จีบยังไงให้คนเชียร์ทั้งประเทศ X เข้มมุกเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็น แฮชแท็ก ในปัจจุบันนะครับ เป็น แฮชแท็ก แฮชแท็ก ในอดีตนะครับ ซึ่งเออผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ <laughs> ว่าแฮชแท็กนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่อาจจะเพราะว่าช่วงนั้นนะครับเนี่ยครับน่าจะเป็นช่วงเดือนกันยายนนะครับช่วงนั้นผมเพิ่งที่จะเข้ามาทำ YouTube ใหม่ๆนะครับแล้วก็ยังไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยนะครับที่เกี่ยวกับ เข้มมุกนะครับจะมีแค่คอนเทนต์เกี่ยวกับเหมือนการวิพากษ์วิจารณ์ละครหรือว่าทำ recap อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีอาเชียละครโซ่เวรีอยู่ มากๆหน่อยอะครับแต่ก็ยังไม่ได้รู้จักเข้มหัสวีร์แล้วก็มุกดานรินทร์รักอะไรมากพอเลยแล้วตอนนั้นก็คือยังไม่รู้เลยว่าเออด้อมเข้มมุกคืออะไรอะไรยังไงอ่ะอันนี้ผมก็จะขอย้อนกลับไปส่องดูนะครับว่าอ่าแฮชแท็กนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเมนต์เก่าๆนะครับที่ อ่าหลายๆทวิตนะครับได้ ใช้แฮชแท็กนี้นะครับ สังเกตว่ามีหลายวันเหมือนกันนะครับวันที่ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยายน เหมือนเล่นแฮชแท็กนี้กันประมาณสองวันได้นะครับ นะครับซึ่งวันนั้นนะครับนะครับเข้มมุกนะครับขึ้นทวิตถึง หกหมื่น ทวิตเลยนะครับ อันนี้ก็สิบเอ็ดตุลาคม อ๋ออันนี้จะเป็นวันแรก อ่าวันแรกนะครับที่มีการประกาศว่าจะมีเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับ นะครับอันนี้ก็จะมีบอกนะครับว่าหนุ่มอีสานสามคนนี้อ่าก็จะมีนะครับพี่เวียนะครับณเดชน์นะครับแล้วก็พี่เข้มเรานะครับการเปรียบเทียบกันนะครับ ช่วงนั้นก็จะมีโมเมนต์เอ่อที่ชวน ฟินหลากหลายเลยนะครับ นี่ภาพตัดต่อหรือเปล่า <laughs> นะครับ หลายๆคนก็อาจจะคิดถึง โมเมนต์แบบนี้นะครับ <laughs> นะครับ อ่ะเรามาเข้าสู่ปัจจุบันกันดีกว่านะครับอ่ากับเข้มมุกในวันนี้นะครับมีคนรีวิวรีทวิตอะไรกันยังไงบ้างนะครับ นะครับอย่างวันนี้น้องมุกดานรินทร์รักนะครับก็มีการโพสต์ภาพนี้ใน ไอ จี นะครับ แล้วก็เหมือนมี สตอรี่ด้วยนะครับว่า low battery นะครับ Beloved เอ็น วาย นอนินะครับบอกว่าแม่มาไม่ทันหัดอีกแล้วแต่มีความสุขกับการไม่เคยทันหัดเครดิตภาพนะครับณรินรักณรินรักนะครับ ก็คือไม่ว่าจะ นรินทร์รักจะโพสต์สตอรี่อะไรยังไงหัสวีก็จะมา จะมากดหัวใจให้ทุกครั้งไปนะครับ คุณแนนนะครับบอกว่าแม่ว่าโควิดต้องกลัวหัดแล้วล่ะลูก <laughs> วันนี้มีคนแชร์ภาพนี้เยอะกันมากเลยครับ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับก็ยังไงก็แต่งตัวแบบพี่เข้มเราก็ได้นะครับน่าจะ ร่างกายอบอุ่นดีนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งปลอดภัยจากโควิดอย่างแน่นอนนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็กินร้อนช้อนกลางกันด้วยนะครับแล้วก็ออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมสนะครับแล้วก็ ไปในทุกๆที่ก็อย่าลืมใช้เจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับที่จับต้องอะไรนะครับช่วงนี้ก็รักษาระยะห่างกันหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะครับ นี่ครับ นะครับสู้ๆนะทุกคนบอกว่าเอาจริงๆลูกชายเราก็เหมาะกับบทคุณชายนะ ใช่ครับอนาคตผมว่าต้องมีสักเรื่องนะครับอาจจะเป็นแนวเจ้าหญิงเจ้าชายอะไรเนี่ยนะครับ บักนินแอดชมชายนะครับ ลูกชายแม่ หล่อมาตั้งแต่เกิดจริงๆนะดูนะรูปตั้งแต่ปวชยังหล่อขนาดเนี้ย ยังไม่ได้เป็นพระเอกนะเนี่ยช่องเจ็ดอะตาแหลมจริงขอบคุณช่องเจ็ดนะเจ้าคะที่เอ็นดูลูกชายฉัน นะครับ เมื่อวานฟัง จากไลฟ์สดนะครับของเพจ Aurame นะครับพี่เข้มเราก็ได้เล่าได้เล่าถึงนะครับว่าเข้าวงการนี้มาได้อย่างไรนะครับเห็นบอกว่าเริ่มแรกเกิดจาก การเป็นนายนายแบบอะครับแล้วก็ มีแมวมองนะครับ มาชักจูงให้เข้าวงการนะครับแล้วก็ได้มาเล่นละครที่ช่องเจ็ด ยังไงก็ไปฟังไลฟ์สดนะครับของเพจ Aurame เมื่อวานได้นะครับ กว่าจะมากว่าจะมีวันนี้มันก็ มันก็เหมือนเหมือนจะง่ายครับแต่การได้เป็นเข้มหัสวีทุกวันนี้มันก็ต้อง เอ่อมีอะไรหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้ทุกคนรักเขาได้นะครับ ก็หลายๆคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าทุกคนรักในความเป็นเข้มหัสวีได้อย่างไรกันบ้างอ่า นะครับคุณอ้นเคเซียสนะครับก็แชร์ภาพนี้เหมือนกันครับมีคนแชร์ภาพนี้หลายคนเลยนะครับ นะครับคุณนูนะครับโมเมนต์วันนี้นั้นเข้มหัสวีรับบทเป็นลิงรักซนๆให้ไปกับรักกับลิงแต่ถ้ารักจริงๆให้มารักกับเราส่วนแฮชแท็กมุกดานรินทร์รักนะครับรับบทเป็นหมูหมูกระทะมีควันส่วนใจฉันอ่ะมีเธอ <laughs> ไหวไหมฉันถามตัวเองเนี่ยไหวไหมบ้าบออ่ะ เครดิตสตอรี่ตะมุกแล้วก็เต้าเข้มนะครับ นะครับคุณนูช่างมี จินตนาการที่ล้ำเลิศจริงๆนะครับ <laughs> นะครับคุณลาลินะครับบอกว่าเมื่อมีคนถามยูยูว่าเข้มมีแฟนไหมยูโร ไม่รู้ยูโรไม่เห็นไม่รู้ว่าเพื่อนมีแฟนไหมไม่รู้ว่าเพื่อนชอบใครอันนี้ก็เป็น อ่าเป็นสตอรี่เก่าๆนะครับ
เก้า
อ๋อ ก็นี้เป็นโมเมนต์แต่ก่อนครับก็ไปหารับชมได้นะ คุณดิวนะครับทำไมน่ารักกันอย่างนี้นะสองแฝดน่ารักคิดถึงจังวนอยู่กับสองแฝดทั้งนั้น นะครับ เนี่ยคุณแอมนะครับบอกเป็นโมเมนต์เปล่าคนหนึ่ง เต็มพลังเพราะแบตจะหมด อีกคนก็เป็นลิงทั้งวันแบตไม่มีหมดได้ยินคำนี้ลอยมาเลยเราต่างกันคนละขั้วเลยบวกกับลบแต่ก็เข้ากันได้เชื่อสิดูกันไปเรื่อยๆนะแม่เนี่ยมโนเก่งที่สุด <laughs> เครดิต ไอ จี ตะมุกกับหัสวีนะครับ ก็จะมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับที่ มีการพูดถึงว่าเออช่อง TIME กระแสนะครับ เหมือนประมาณว่าเออยังมโนไม่เลิกอีกเหรอเข้มกับมุกอะไรอย่างเงี้ยก็คือผมอยากจะบอกว่า ถ้าเป็นชาวเราหรือชาวด้อมเข้มมุกจริงๆอ่ะน่าจะ น่าจะเข้าใจในจุดหนึ่งนะครับว่า เออเราอ่ะรักในความเป็นตัวศิลปินของพี่เข้มหัสวีร์และน้องมุกดานรินทร์รักษ์นะครับ ก็คือไม่ว่าเขาจะออกงานคู่งานเดี่ยวหรืออะไรยังไงถ้าเราคิดที่จะปักหลัก ใน การรักทั้งเข้มทั้งมุกแล้วเราก็ต้องรักในความเป็นตัวเขาใช่ไหมครับ ส่วน ที่ผมชอบพูดเสมอในเรื่องของหัวใจอ่ะหัวใจมันเป็นเรื่องของเขาทั้งคู่ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก ในการ ที่จะเลือกหัวใจของเขาอ่ะไม่ว่าอนาคตต่อไปเข้มอาจจะ เลือกใครที่ไม่ใช่น้องตะมุกมันก็เป็นสิทธิ์ของเข้ม ก็เช่นกันกับมุกที่อนาคตอาจจะไม่ได้คู่กับเข้ม ก็เป็นสิทธิ์ของ มุกเหมือนกัน ก็มันเป็นเรื่องของหัวใจอะครับก็ของใครของมันใช่ไหมครับส่วนเราอะชาวเราอะบางทีก็อาจจะแบบมีโมเมนต์ที่อยากจะมุ้งมิ้งอยากที่จะเชียร์นักแสดงที่เรารักทั้งคู่ให้มาคู่กันอันนี้มันก็จะเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งนะครับที่เราจะมีความรู้สึก มีความสุขอยู่ในใจถึงแม้ว่าจะจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงอะไรแต่เราก็มีความสุขที่เราได้คิดได้มโนไปแบบนั้นใช่ไหมครับ ถ้าใครเห็นด้วยก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้ล่างนะครับ แล้วผมก็ต่อไปเนี่ยผมพยายามจะสร้างบรรยากาศให้ เอ่อคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ของช่องผมอะช่อง TIME กระแสผมอะให้มีแต่คอมเมนต์ที่ออกไปในทางแนวบวกๆอะครับ พยายามที่จะ ลบนะครับผมตอนต่อไปนี้ต่อไปนี้ผมจะลบข้อความที่ สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดเรื่องดราม่านะครับแล้วก็อยากจะฝากนะครับถ้ามีข้อความอะไรที่เป็นเกี่ยวกับดราม่าที่อาจจะส่งต่อให้แบบเกิด การคอมเมนต์ออกไปในทางที่แบบ ออกทะเลกันนะครับก็สามารถแจ้งมาที่ผมมาที่เพจได้นะครับผมก็ อาจจะลบ ข้อความแบบนั้นครับคือผมอยากให้ ในในช่องของผมแบบมีโมเมนต์คอมเมนต์ที่แบบ สร้างความฟินสร้างแบบความสุขให้กับ คนดูท่านอื่นๆที่แวะเวียนเข้ามาที่ช่องนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าพี่เข้มหัสวีหรือน้องมุกดานรินทร์รักนะครับเข้ามาแวะเวียนในช่องผมแล้วก็มาอ่านคอมเมนต์ก็คืออยากให้น้องทั้งสองคนอ่านอะไรที่มันแบบ ทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจมีรู้สึกมีแรงใจในการที่จะทำผลงานออกมาให้มันดีนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ เป็นอันที่เข้าใจเลยว่าทั้งเข้มทั้งมุกต่างก็แบบอาจจะแบบมีคิดอะไร บางมุมนะครับในจุดจุดจุดนี้นะครับก็อาจจะเกิดจากการ คอมเมนต์ที่เห็นต่างอะไรที่อาจจะทำให้น้องแบบรู้สึก ไม่โอเคอะไรไงก็เรามาช่วยกันสร้างคอมเมนต์ที่ดีๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจให้แรงใจผลักผลักดันซึ่งกันและกันดีกว่านะครับก็คือจะสุขใจทั้งตัวเราด้วยแล้วก็สุขใจทั้งเข้มหัสวีมุกดานรินทร์รักแล้วก็สุขใจทั้งชาวเราทั้งหมดครับก็คืออยาก ให้ ทุกๆอย่างนะครับเป็นไปในทางที่ดีทางที่บวกนะครับก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับการคอมเมนต์นะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะพูดยาวไปนะครับอ่ะมาดูนะครับข่าวล่าสุดนะครับ งดจัดงานปีใหม่ทุกแห่งขอความร่วมมือรัฐเอกชนนะครับ work from home สิบสี่ วันนะครับอ่ะก็ขอบคุณคุณจุจุนะครับอาที่ทวีนี้นะครับเรียบร้อยนะครับท่านเขาดาวในด้อมกันนะทุกคน อ่าก็ เป็นข่าวจากสนุกนะครับก็ยังไงก็ มาคอม มาเขาดาวกันที่ Twitter หรือว่าช่อง TIME กระแสก็ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าอดเที่ยวไปอีก ปีหนึ่งแล้วนะครับน่าจะเป็นปีแรกหรือเปล่าครั้งที่แล้วมันอ่าเป็นช่วงสงกรานต์ใช่ไหมครับ ก็ยังไงก็ ปีหน้าก็ขอให้มันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับยังไงช่วงนี้ก็ สถานสถานการณ์โควิดก็กำลังระบาดมากขึ้นนะครับที่บ้านผมนะครับก็มีผู้ติดเชื้ออะไรเงี้ยอยู่ด้วยก็ เราทั้งผมแล้วก็ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับก็ ระมัดระวังตัวนะครับในการที่ออกนอกบ้านนะครับก็ควรที่จะ ใส่ แมสทุกครั้งนะครับแล้วก็กินร้อนนะครับช้อนตัวเองนะครับแล้วก็ แล้วก็มีการใช้เจลแอลกอฮอล์นะครับในการเข้าไปใช้สถานที่ในทุกๆที่นะครับ แล้วก็ ให้ความร่วมมือในการตรวจวัดอุณหภูมิในทุกๆที่ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้ารู้ตัวว่าเป็นไข้หรืออะไรก็ควรที่จะพบพบหมอหรือว่าอยู่ที่บ้านรักษาตัวให้แข็งแรงนะครับ อาร์ เค เอ็ม Status นะครับ อุ้ยอุ้ยวันนี้ว่างมาแลกฟอร์กันชาวเราอ่ะเพื่อเต้าแฝดเข้มมุกที่น่ารักของเราอ่ะเตรียมฟอร์บ้าน Statistic ไว้ เดี๋ยวเรามีของมาแจกแบบจุกๆเซอร์ไพรส์ฉลองปีใหม่นะ บอกได้แค่นี้ อ่าอันนี้ก็ อ่าของ เค เอ็ม Statistic นะครับ จะเป็นอ่าหน่วยสถิตินะครับ หน่วยสถิติของอ่าด้อมเข้มมุกนะครับ ก็ ก็ถ้าเกิดใครใช้ แฮชแท็ก แลกฟอร์กันชาวเรานะครับ ก็ไปติดตามแลกฟอร์กันไว้นะครับ แต่ละคนมีสมาชิก มีสมาชิกใน อะไรครับ มีมีผู้ติดตามในแต่ละคน มันก็จะส่งเสริมในเรื่องของการรีทวิตนะครับ เวลาเรารีทวิตข้อความหนึ่งเพื่อนเราเห็นคนที่ติดตามเราเห็นเขาก็มีการรีทวิตเราไป ก็อาจจะทำให้ทวิตนั้นเนี่ยเอ่อเกิดเกิดการขึ้นเทรนด์ขึ้นแฮชแท็ก เป็นกระทู้ไม่ใช่ครับ เป็นเทรนด์แนะนำใน Twitter นะครับ ก็จะส่งผลดีนะครับ ต่อดารานักแสดงทั้งที่เราชอบนะครับ ทั้งเข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รักษ์นะครับ <laughs> อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่าโมเมนต์นะครับ นะครับอ่าล่าสุดนะครับ ก็เขาดาวปีใหม่นะครับ ที่สุพรรณบุรีของหนูมุกนะครับ ยกเลิกนะครับ ขอบคุณข่าวจากคุณออยกำแพงเงินนะครับ อ่าหลายๆงานนะครับ หลายๆงานเริ่มจะอ่ายกเลิก แคนเซิล ไปแล้วนะครับ ก็ บางทีก็ก็เป็นที่น่าเสียดายจริงๆนะครับสำหรับ สำหรับการที่เราจะเห็นโมเมนต์ที่แบบเออทั้งคู่จะออกงานอะไรด้วยกันนะครับ ก็เห็นว่า ช่วงปลายปีนะครับ เหมือนจะมีงานคู่กันนะครับ วันที่เท่าไหร่นั่นแหละ แต่น่าจะแบบ งานน่าจะเริ่มยกเลิกไปแล้วครับ ยังยังไงก็รอติดตามข่าวสารนะครับอ่าซึ่งผมอาจจะบอกอะไรได้ไม่แน่นอนนะครับ ถูกผิดอะไรขออภัยนะครับสำหรับข่าวข้อมูลนะครับ อ่ะอันนี้นะครับที่สำคัญเลยนะครับ ต้องไปอุดหนุนนะครับอ่าคุณหัสรินทวิตว่าพรุ่งนี้เช้าเจอกันที่เซเว่นขอบคุณค่ะอ่าทวิตของคุณชมจันทร์นะครับ บอกว่าปกนี้เลยแม่อ่าเข้มหัสวีนะครับ เข้มมุกนะครับ อ่าปกของมายาชาแนลนะครับอ่าราคา สี่สิบห้า บาทนะครับ โดยโปรยหัวว่าคนบันเทิงสุดปัง สอง พันยี่สิบ นะครับ ผู้ทรงอิทธิพลขยับทำอะไรก็ถูกจับตานะครับ ซึ่งมีรายชื่อของเข้ม หัสวีร์และมุกดานรินทร์รักษ์อยู่ด้วยนะครับ ยังไงพรุ่งนี้นะครับก็อย่าลืมเข้าเซเว่นนะครับ หรือว่าไปตามแผงหนังสือที่ใกล้บ้านคุณนะครับ แล้วก็ไปหานะครับ มายาชาแนลนะครับ ราคา สี่สิบห้า บาทนะครับ มาดูมารับชมกันนะครับ <laughs> เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับ อ่าครับ อ่ามาดูเนี่ยครับ เค เอ็ม Story ว่าด้วยเรื่องผลงานละคร ยูโรไม่เบาเลยค่ะ ชงเพื่อนตาเป็นประกายเชียว เล่นกับใคร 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 อ่ะ ย้ำให้เพื่อนตอบเชียวพ่อคุณ มีเข้มก็ต้องมีมุกอ่ะนะ พกไปทุกที่ และว่าด้วยเรื่องที่บ้านมุกอ่ะ ทุกคนที่นั่นน่ะน่ารักมาก ทั้งลูกค้าทั้งเจ้าของร้าน ทั้งคุณแม่ เจ้าเข้มอยากไปเที่ยวอีก
สนานครับ มีละครเรื่องเขาขนครับ เป็นละครแนวแอคชั่นบู๊ระห่ำจอแน่นอนครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซครับ ก็จะเป็นแนวแบบ comedy มากๆเล่นกับมุกดามุกดาครับผมอีกเรื่องหนึ่งเล่นกับการ์ตูน อีกเรื่องหนึ่งเล่นกับการ์ตูน ก็เล่นกับมุกดา เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับผมก็จะเป็นแนวแบบ comedy ใครดูก็จะมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะก็เริ่มถ่ายไปแล้วก็มีแต่ความสนุกสนานครับ ครับ เราเราเราเป็นบ้าน
อ่า อ่า น้องยูโรเรานะครับ ก็มีการชง <laughs> ชงเรื่อง อ่ะ เล่นกับใคร เล่นกับใคร อ่ะ เล่นกับ อ่า น้องมุกนะครับ กับละครเรื่องล่าสุดนะครับ อ่า เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับ ซึ่งจะ on air ในล็อตที่สองนะครับ เห็นบอกว่าเป็นล็อตที่สองนะครับ ของปีนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวติดตามข่าวข่าวมาอัปเดตนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพูดถึงยูโรนะครับ ไป อ่า แฮชแท็กยูโรกันเลยดีกว่าครับ อ่า แฮชแท็กยูโรนะครับ Aurame X ยูโรยศวรรธน์นะครับ อ่า อย่างคุณกุ๊กกิ๊กบอกนะครับ ความเป็นธรรมชาติของเข้มยูโรคือเสน่ห์ที่หายากในพระเอกในปัจจุบัน เป็นตลก เป็นนักร้อง เป็นพระเอกที่เล่นได้ทุกบทบาท เป็นธรรมชาติที่มีแต่เสียงหัวเราะ เมื่อทั้งคู่อยู่ด้วยกันจริงๆ น่ารักและจะคอย support ทั้งสามคนเลยนะครับ อ่า จะ support ทั้งสามคนเลยก็ อ่า ก็จะมีพี่เข้มเรานะครับ พี่เข้มยูโรนะครับ น้องมุกดานะครับ นะครับ ซึ่งด้อมเข้มมุกเรานะครับ ก็เป็นด้อมยูโรไปด้วยนะครับ ก็รอติดตามผลงานนะครับของยูโรนะครับ เร็วๆนี้นะครับ กับสามีชั่วคืนนะครับ ซึ่งผม มั่นใจเลยนะครับว่า ละครเรื่องนี้น่าจะดังปังทีเดียวนะครับเพราะดูจาก เนื้อเรื่องย่อๆมาแล้วนะครับว่า เออมันเข้มข้นจริงๆคุณ บอลชัวนะครับบ้าๆบอๆไปวันๆนะครับบอกว่าเสน่ห์ของเข้มกับยูโรมันคือความธรรมชาติคนบ้านๆไม่ปรุงแต่งอะไรพวกนางเป็นน้ำไม่เต็มแก้วรอคนมาเติมให้พวกนางพร้อมจะรับฟังสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเอาจริงสองคนเนี่ยขอให้สอนนางนางก็พร้อมตามทำตามนะครับ นะครับคุณสาวกจุดแดงนะครับมีการแชร์ภาพนะครับของเพจ Aurame นะครับ นะครับคุณสโนโรสนะครับเอาจริงนะเราเห็นความน่ารักของยูโรและความจริงใจที่น้องมีให้เพื่อนเข้มยิ่งตามไปดูเข้มยูโรโกฟิตยิ่งเอ็นดูคู่นี้มากๆตอนนี้คือเอ็นดูยูโรมากๆน้องน่ารักมากความจริงก็เอ็นดูทั้งแก๊งเลยเข้มยูโรพี่เบนอ่า นะครับโดยวันนี้นะครับยูโรนะครับไป ไลฟ์สดนะครับที่ Aurame นะครับอย่างคุณตะมุกคนรักของวิวีนะครับแชร์ภาพนี้มานะครับนั่งขายของและขายขำไปด้วย <laughs> นะครับแล้วก็ แล้วก็มีทวิตหนึ่งนะครับที่บอกว่า ที่บอกว่าเอ่อเล่นเอาพิธีกรพิธีกรไปไม่เป็นเลย <laughs> พิธีกรเอ่อคือคุณชีสเค้กนะครับ พิธีกรคือคุณชีสเค้กนะครับ เนี่ยด้วยความที่แบบเอ่อน้อง ยูโรเรานะครับน้องยูยูเรานะครับมีความแบบ มุ้งมิ้งนะครับสายตาวิบวับนะครับก็ทำให้ พิธีกรคุณเชคเคนะครับไปไม่เป็นเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตลอดไลฟ์เลยนะครับที่แบบทำให้พิธีกรเราเสียอาการ <laughs> ก็อย่างว่าคนโสดนะครับ <laughs> คุณใจฟูนะครับว่าเรื่องว่าด้วยเรื่องโดนวีวีแกล้งยูยูรับบทนางงอนวะเอาเช่ นะครับ นะครับส่องให้เห็นนะครับความหล่อเหลานะครับของพระเอกท่านนี้นะครับ นะครับ นะครับตามุกคนรักของวิวีนะครับป้าท่านรักเขาอีกคนแล้ว นะครับครูเบบี้จานะครับบอกหยุดโบ๊ะบะได้แล้วกลับบ้านด่วนอีฉันจะไปรับคุณสามีเอง นะครับหลายๆคนนะครับที่เป็นด้อมเข้มหัสวีนะครับก็เริ่มเทใจไปให้น้องยูยูเราแล้วนะครับ <laughs> นะครับ นะครับพิธีกรเสียอาการมากเลยนะครับอย่างคุณสาวกจุดแดงบอก นะครับคุณ ชิดเค้กนะครับ <laughs> โดนยูยูเรานะครับหยอด หยอดตลอดรายการเลย <laughs> นะครับถ้านั่งพระเอกเรียบร้อยสกอยยูยู นะครับมีความชิลนะครับมีความชิลในการนั่ง นะครับคุณลาลี่นะครับบอกว่าเป็นโชคดีของแบรนด์มากค่ะที่ไม่หา เอาเข้มมาวันเดียวกับยูโร <laughs> รับรองว่าถ้ามาด้วยกันกระเจิดกระเจิงเนี่ย <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะให้ส่องความหล่อนะครับ อนาคตน่าจะเป็นปีของเขานะครับ เพราะว่ามี ละครปังๆนะครับ อย่างสามีชั่วคืนนะครับ แค่ชื่อก็หลายๆคนก็อยากจะดูแล้วว่ามันเป็นอะไรยังไง <laughs> นะครับ อันนี้ขอชื่นชมเพจ Aurame ด้วยนะครับ ว่าเป็นการไลฟ์สดนะครับ ที่กล้องแบบสวยจริงๆนะครับ กล้องแบบ ไม่ว่าพระเอกนางเอกนะครับ ผมย้อนดูอันเก่าๆด้วยนะครับ พระเอกนางเอกที่มาออกกล้องนะครับ ไลฟ์สดนะครับ ของทาง Aurame นะครับ คือจะแบบดูดีไปหมดเลย แต่อาจจะด้วยเป็นเพราะว่า ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ Aurame ด้วยนะครับ ที่ทำให้หน้าของพรีเซนเตอร์นะครับ กับนักแสดงหลายๆคนนะครับ หน้าออกมาแบบมีออร่าจริงๆนะครับ <laughs> ช่วยโฆษณาหน่อย ไหนๆเอา Aurame มาออกแล้วก็ต้องช่วยโฆษณาให้เขานะครับ นะครับ คุณแพนด้าที่รักนะครับโพสต์คลิปนี้นะครับ ร้องเพลงอ่าหลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวัน <laughs> นะครับโยโย่เราร้องเพลงด้วยนะครับแม่ร่ำนะครับ ทวิตนะครับ นะครับ ก็จะมี อยู่เรื่องนึงนะครับ ที่เล่าถึง เรื่องการอาบน้ำด้วยกันแล้วสบู่หล่นนะครับ ต้องไปฟังนะครับไลฟ์สด <laughs> ที่เพจ Aurame นะครับ รับรองว่าแบบ โอ้โห ถ้าเกิดเป็นสาวกพวกสาววายนะครับ ก็ จะแบบ นะครับกรีดการ์ดกันแน่นอน <laughs> นะครับ มีมีตัวนี้มีผู้โชคดีได้ไปแล้วนะครับที่เพจ นี่ครับแม่ร่ำไงพอใจหรือยังอ่าแม่ร่ำอ่าเปลี่ยนชื่ออีกแล้วอ่ะจากไลฟ์เข้มเมื่อวานจนไลฟ์ยูโรวันเนี่ยความตลกโบ๊ะบะต่างๆน่าเห็นใจสุดๆก็คือคนเนี่ยค่ะแยกกันว่าป่วนแล้วอ่ะรวมกันเมื่อไหร่คือป่วนมากแต่แต่แต่ก็หล่อมากเช่นกัน นะครับพี่ตั้มเรานะครับพี่ตั้มเราต้องอดทนมากแค่ไหนนะครับที่ต้องอ่ามี <laughs> น้องๆทั้งสองคนนี้อยู่ร่วมกัน <laughs> ก็นับถือพี่ตั้มนะครับ <laughs> อันนี้ผมพูดตามแม่ๆนะครับผมก็ไม่ไม่ได้รู้อะไรมากมายอ่ะ นะครับวันนี้หลายๆคนนะครับช่วยปั่นเทรนให้กับ น้องยูยูของ น้องพี่เข้มหัสวีเรานะครับ อ่านะครับแล้วก็มีตอนท้ายนะครับก็มี การ <laughs> เต้นเพลงดังนะครับปูปูนีบีปีนะครับ นะครับร้องเต้นเล่นละครเล่นตลกได้หมดครบรสจริงๆส้มตำจานเด็ดชัดๆของดีเมืองอุดรค่ะ อ่ายูโรเป็นคนอุดรเหรอครับอ่ะ นะครับ อ่าสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ชาวเรานะครับชาวด้อมเข้มมุกนะครับด้อมยูโรด้วยนะครับได้รับชมรับฟินกันด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง TIME กระแสนะครับก็สามารถกดที่ปุ่ม subscriber พร้อมกดปุ่มกระดิ่งกันไว้นะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปในทุกๆหกโมงเช้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับไทเมอร์จากช่อง TIME กระแสนะครับต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงพรุ่งนี้มีข่าวอะไรมาอัปเดตให้ทราบกันอีกนะครับก็พยายามจะหาข่าวที่สุดนะครับของเข้มมุกนะครับไม่ว่าจะมีข่าวไม่มีข่าวยังไงหกโมงเช้าก็ต้องมีอยู่ดีอ่ะยังไงก็มาติดตามช่อง TIME กระแสกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไทเมอร์แห่งช่อง TIME กระแสขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ